สวัสดีครับ วันนี้ข้าวมันไก่กรอบ วันนี้เสียงฝนตกนะฮะ ต้องขึ้นมาทำข้างบนครัว เนี่ยหลังบ้าน นะครับ ต้องนั่งในร่มใต้หลังคา และเสียง เนี่ยฝนตกมันดัง ตกทั้งคืนครับ เช้ามาก็ยังไม่หยุด นี่ก็เกือบ2 โมงแล้วนะฮะฝนยังตกอยู่เลย แล้วยิ่งหนักขึ้น เตรียม ทำข้าวมันไก่กรอบนะก็เตรียมน้ำพริกน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มก็ ให้มีขิงนะ แล้วเต้าเจี้ยวขวดเนี่ยซีอิ๊วขาว นะแล้วก็อะไรนะ กระเทียมนะพริกขี้หนู เดี๋ยวปั่นรวมกันเลยรากผักชี นะครับ ซอยกระเทียมไว้ข้างนอกนะไก่ต่างหาก นะซอยขิงไว้นะครับ ปั่นไม่ละเอียดเอา ครกมาช่วย ใส่น้ำส้มสายชูไปล้างครกไปในตัว ในน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา เดี๋ยวทำหุงข้าวก่อน เจียว มันไก่ให้ได้น้ำมัน แล้วกระเทียมลงนะครับ แล้วเอาข้าวที่ซาวแล้วลง นะผัดไปเลย ผัดไปกับน้ำมันกระเทียมเจียว ผัดสักพักหนึ่งก็ลงหม้อ เนี่ยหม้อหุงข้าวเราปกตินี่แหละครับ ถ้าใส่น้ำสักเล็กน้อย นะ
นึกขึ้นได้ก็เขียนไปแล้ว
ทำเหมือนเราก็หุงธรรมดา นะครับเราก็มาใส่หม้อแล้วก็กดสวิตช์ นะเท่านั้นแหละนะเรามาดู ถ้ามันแข็งไปไม่สุกก็เอาน้ำ เติม เดี๋ยวมาทำไก่กรอบกัน ทอดไก่ แป้งทอดหาดใหญ่ จะมีรสชาติอร่อยกว่าแป้งทอดธรรมดา เดี๋ยวกินกันสองคนนี่แหละเหลือแน่นอน เหลือไว้เย็นครับกินกับสลัดผัก ทอด ใหม่ๆมันจะติดกันนะฮะ พอให้มันเหลืองสักหน่อยแล้วก็แยกชิ้นออก โอเค นะครับ พอข้างในสุกแล้วก็ตักพักสะเด็ดน้ำมันไว้ จัดลงจานเลยครับ จานของใครของมัน นะกินกันคนละจานถ้วยแค่นี้แหละพอแล้วนี่เยอะนะครับเยอะมาก แตง ก็ใช้แตงไทยอ่อนฝานๆเป็นเครื่องเคียง นะแล้วไก่โป๊ะหน้า แต่งหน้าด้วยผักชีฝอย ต้นหอมหน่อยนะครับน้ำจิ้มวาง ช้อนส้อม ต้มก็ใช้ต้ม น้ำซุป ต้มจับฉ่ายที่เหลือเมื่อวานสดน้ำสวัสดีครับ